สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ ขอกราบทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พาท่านผู้ชม มารับชมการเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่คอกของอบต.วันเพ็ญนะครับ คอกนี้ก็มีควายสวยๆ เหมือนเดิมนะครับ เป็นควายที่ มีเหล่ากอชัดเจนรวมกันอยู่ที่นี่พอสมควรนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ 0989880053 นะครับเป็น ID Line นะครับท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับก็ add ไลน์เข้ามานะครับสนใจที่อยากถ่ายคลิปนะครับเปิดราคานะครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลก็จะตามไปที่หน้าคอกแบบนี้นะครับผม ถ่ายให้ฟรีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ แนะนำตัวใช่ไหมคะชื่อวันเพ็ญแซ่เล้านะคะอยู่หมู่3บ้านหัวดงค่ะตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ ครับชื่อฟาร์มอะไรนะฟาร์ม
ค่ะ โชคธนพัฒน์ค่ะ
โชคธนพัฒน์นะครับ
ค่ะโชคธนพัฒน์
เอาละวันนี้เรามีเปิดแบบไหนมั่งครับวันนี้
มีเปิดเป็นตะกอตัวผู้นะคะ
เป็นตะกอตัวผู้เนาะ
ใช่
เหล่ากอนี่ มาดีเลยใช่ไหม
มาดีค่ะเรากอมาดีค่ะ
<laughs> เอาละตัวไหนมั่งครับตัวไหนมั่ง
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวเขาใหญ่เลยค่ะ
ตัวนี้ก่อนเลยเนาะ
ตัวเขาใหญ่ชื่อเจ้าเพชร ตัวนี้ชื่อเจ้าเพชร
ตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรนะครับเป็นลูกของใครครับเนี่ย
ค่ะ แม่เขาตัวนี้ค่ะแม่เขา
โอ้นี่คือแม่เขา
แม่บัวลอยแม่บัวลอยสูง 143ค่ะตัวนี้
แม่บัวลอย
ใช่ค่ะ
สูง143นะครับแล้วลูกคือตัวนี้
ค่ะ ลูกตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรค่ะ
เจ้าเพชรเป็นพ่อไหนทับไว้ครับเนี่ย
อันนี้ซื้อเขามาตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นพ่อคุมฝูงนะคะซื้อมาจาก
เป็นพ่อคุมฝูง
ควายอุทัยเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นพ่ออุทัยเนี่ยนะ
ดูเข่าค่ะเนี่ยดูเข่า
โอ้ทรงเขาใหญ่
ดูเข่าก็มือ ค่ะดูเข่า
ทรงเขาเปิดกลางๆนะครับ
ค่ะควายประมาณ13 เดือน14เดือนค่ะตัวเนี้ยใช่ใช่ประมาณ
เปิดกว้าง ตอนนี้นะ 13-14 เดือนนะครับ
พอเขามีน้องมาเพิ่งน้องเพิ่งได้เดือนกว่า
อ๋อตัวนี้คือน้องเขา
น้องตัวเผือกอะ
น้องเป็นลูกใครครับเนี่ย
เขาก็บอกเป็นพ่อในฝูง
อ๋อ
เหมือนกันพ่อคุมฝูงเหมือนกันคนไทยที่
น้องติดท้องมาเกิดที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มาสามแม่ลูกอะค่ะ
เจ้าเพชรก็เป็นพ่อคุมฝูงเหมือนกันนะ
ค่ะ
จะเปิดเท่าไหร่ครับเจ้าเพชรเนี่ย
ตัวนี้เปิด42,000ค่ะ
42,000นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ42,000
พ่อเป็นเหล่าไทยเนาะ
เหล่าอุทัยค่ะ
เคยเห็นไหมเคย
เคยเห็นค่ะ
ใหญ่ไหม
ควายตัวนี้เข้ามาจากคอกพี่นั่นนะพี่แจ้วเขาพะแวงอะค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แม่นี่นะ
ใช่ค่ะ3ตัวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นควายในฝูงเขา ค่ะ
แล้วคอกที่ว่าเนี่ยเขาฝูงควายเขาเป็นไงมั่ง
เขาใหญ่ค่ะควายใหญ่ๆทางงานค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ
ควายให้ญ่
นี่ก็แม่เขานี่ก็สูง143ใช่ไหม
143ขึ้นนะคะตัวเนี้ยเขาเพิ่งผสมไป
มาอยู่นี่นานยังแม่เนี่ย
มาอยู่นี่ได้เดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่งใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งแล้ว ควายตัวนี้ก็มาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกัน 3ตัวใช่ค่ะ
อ้าวก็แสดงว่าลูกก็เกิดที่ไหนเกิด
ลูกเกิดกับเขามาใช่ใช่ค่ะหมายังเล็กอยู่เลยตัวนิดเดียว
เขามาใหม่ๆ อ๋อ เอาละครับตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรนะครับเปิดไปที่
เจ้าเพชรค่ะ
42,000 เนาะ
42,000ค่ะตัวเนี้ย
โอ้แข้งขาแต่แข้งขาดีนะ ดูทรงเขานะครับทรงเขานี่กลางๆเปิดกว้างดีครับ แล้วก็ตรงยาวลูกยาว มานี่หน่อยมานี่หน่อย นี่นะครับทรงท้ายทอยนี่ก็มีท้ายทอยหนกๆขึ้นนะครับ แล้วก็จะ มีอ่องนะครับมีอ่องชัดเจนนะครับสีชมพู แข้งขาใหญ่ดีครับ เหล่ากอนี่พอที่จะทำเป็นพ่อคุมฝูงได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ได้เพราะมาจากคอกที่นั่นแจ้วขับมาแหวงก็ต้องรู้จักกันค่ะส่วนใหญ่
หางไม่ดอกเนาะ
ไม่มีตำหนิค่ะปกติไม่ดอก
หางไม่ดอกตัวนี้คือไม่มีตำหนิอะไรไข่ดีนะครับ
ค่ะไม่มีตำหนิ
นี่ครับแม่เขาถ้าเราเห็นแม่แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มั่นใจอยู่ครับเพราะว่าแม่เนี่ยมีส่วนสูงที่143นะครับ143นะครับ แล้วก็ดูแข้งขาของแม่นะครับ นี่คือขา เล็บดีครับเล็บสั้นกลมใหญ่กีบดีครับนี่เรา ถ้าเป็นเหล่าไทยนะครับ เหล่าไทย
ร้อย
ดูขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ชื่อแม่บัวลอยนะครับ
แม่บัวลอยค่ะ
มีตัวไหนอีกไหม
อีกตัวหนึ่งเปิดจองตัวเล็ก โอ้ ตัวนี้ค่ะตัวนี้
<laughs> เห็นแม่นี่ผ่านกล้องจะเนี่ยจะถามแม่นี่แหละเนี่ย
กระทง ตัวนั้นกระทงอะค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ขาย ไม่ได้ปล่อย ตัวนี้แม่มารวย
เปิดแม่นี้ใช่ไหม
เปิดลูกเขาค่ะ
อ๋อเปิดลูก
นี่ไอตัวนี้เกิด 16 เมษาค่ะตัวเนี้ย
โอ้โห 16 เมษา
ใช่เปิดจองลูกตัวเนี้ยค่ะลูกเจ้ากล้องเหมือนกันหลานโชกุนหลานโชกุนค่ะ
อันนี้ ควายหรืออะไรเนี่ยทำไมมันสีเหลืองอย่างนี้เนี่ยหรือว่ากวาง
ดูเขาวันนี้ค่ะดอกเขามันนะ
โอ้โห
มันเกิดเมื่อวันที่16เมษาค่ะ
ลูกพ่อไหนนะ
หลานโชกุนค่ะลูกเจ้ากล้องค่ะ
หลานโชกุนอ๋อลูกเจ้ากล้อง
ลูกเจ้ากล้องหลานโชกุนค่ะตัวเนี้ย
คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเจ้ากล้องเมื่อก่อนอยู่ที่นี่ลูกเจ้ากล้องนี่เป็นลูกโชกุนเนาะ
ลูกโชกุนค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยทับแม่นี้ไว้ พอทับแม่นี้ไว้ตอนนี้เจ้ากล้องไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ลูกเกิดมาแล้วได้กี่เดือนครับเนี่ย
เกิดวันที่16เมษาค่ะ
16 เมษายนนะครับมี6 เมษาก็ เมษาพฤษภามิถุนา
ค่ะ
อุ้ย ก็น่าจะได้เดือนเกือบ2 เดือนไหม
ใช่ใช่ค่ะใกล้จะ 2 เดือนแล้วค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ เหลืองครับเหลือง แบบเหมือนกวางเลยมัน <laughs>
ดูเข่ามันเลย
นี่คือลูกของหลานของโชกุนนะครับ
หลานโชกุน
เปิดจองเนาะ
เปิดจองค่ะ
อย่านมก็จับ
ยานมจับ 10 เดือน
เท่าไหร่
เปิดไว้ที่ 70,000 ค่ะ
70,000เนาะ
ต่อรองได้
ประมาณ10 เดือนก็จับได้
10เดือนจับ
นะครับเป็นเพศผู้
เพศผู้ค่ะเพศผู้
เป็นเพศผู้นะครับเป็นหลานของโชกุน
ค่ะ แม่เขาประมาณ142ค่ะความสูง
ตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ประมาณ142นะครับเป็นเหล่าไทยเหล่าอุทัยแท้นะครับ
เราอุทัยค่ะ
แม่นี่มีตาแต้มนะครับเห็นไหม มีตาแต้ม ชัดเจนแล้วก็ตะคุยหนานะครับหนา แล้วก็แข้งขานี่เล็บนะครับเล็บสั้นจีบดี
มารวย
อ่างครับแม่นี้อ่าง นี่คือลักษณะของแม่นะครับตาแต้มชัดเจนนะครับ แล้วก็ ดูแข้งดูขาจีบสั้นนะครับ จีบสั้นแล้วก็ ไม้ จีบสั้นแล้วก็จิกครับจิกดี ถ้าเห็นแม่นะครับอย่างนี้แล้วก็สนใจก็จองลูกได้นะครับ อ่างดีนี่คือแม่ตัวนี้ โอ้ ดูครับเอาเยาเพศ2 ชั้นครับแม่นี้ เขาล่ามอยู่ไหมเนี่ย
ล่ามอยู่ค่ะล่ามอยู่
เอาแล้วหลักปักลงดินไปเลยใช่ไหม
เหล็กค่ะ
อ๋อเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
<laughs>
ล่าม
นี่ ไข่สวยนะครับตัวนี้ ไข่สวยดีนะครับหางไม่ดอก หางไม่ดอกนะครับ เหลืองจริงๆเลยมันเหลืองได้ไข่เนี่ยเหลืองได้พ่อใช่ไหม
เดินได้คอค่ะ
แต่แม่เขาก็ออกสีดอกเหลาอยู่นะครับที่นวลๆตรงนั้นอยู่ แต่ลูกนี่เหลืองเปิดไว้ที่ 70,000นะครับ10 เดือนจับนะครับคอตันตึก นี่ คอตันดี เจ้าอะไรนะชื่อ
สงกรานต์ค่ะ
เจ้าสงกรานต์นะครับชื่อสงกรานต์นะครับเพราะว่าเกิดช่วงสงกรานต์พอดี
16 เมษายน
เอาละมีอีกไหม
มีค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวจะพาไล่ดูทุกแม่แล้วครับแม่นี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวมาเจอกันแม่นี้นี่
<laughs>
สวยจริงๆ
มันจะแย่หน่อยนะคะเนี่ยรอฝนมันตกเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
ถ่ายได้เลยค่ะไม่เป็นไร
ตัวไหน
วันนี้ค่ะจะมีตัวเปลือก
อ๋อ ผมเดินผ่านไปได้ไหมเนี่ย
มาได้ ได้ค่ะมาได้เลย มันเชื่องอยู่
<laughs>
มาได้เลยค่ะมันเชื่อง
นี่บัวลอยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนั้นบัวลอยค่ะตัวนี้บัวใหญ่
อ๋อบัว
เจ้าซูโม่แต่ตัวนี้เจ้าซูโม่ที่เขาจองไปแล้วค่ะ
นี่นะ
ค่ะซูโม่
นี่คือเจ้าซูโม่นะครับถ่ายคลิปที่แล้วมีเจ้าของแล้วนะครับจะไปอยู่ที่ไหน
ใช่งวดที่แล้ว มีเจ้าของ ไปอยู่การค่ะ
ไปอยู่การเนาะ
ไปอยู่การ
ลูกแม่นี้
ใช่ค่ะเจ้าซูโม่
โอ้แม่สูงเท่าไหร่นะ
แม่สูง139ค่ะ
แม่สูง139นะครับชื่อแม่
แม่บัวใหญ่ตัวเนี้ยใช่ค่ะ
บัวใหญ่นะครับนี่คือเจ้าซูโม่ออกคลิปที่แล้วจองแล้วเรียบร้อยจะจับเดือนไหนเนี่ย
ซูโม่ ค่ะ น่าจะอีกประมาณ2 เดือนข้างหน้า
อีก 2 เดือนนะครับ
ค่ะ
เราจะไปที่ตัวนี้
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ ชื่อเจ้าแก้วค่ะตัวผู้เนี่ย
ตัวนี้
ชื่อเจ้าแก้วตัวนอนอยู่นี่ค่ะชื่อเจ้าแก้ว
ตัวนอนอยู่นะ อ๋อ ตัวนี้นะครับชื่อเจ้าแก้วนะครับ
ค่ะ
เป็นลูกของแม่นุ้น
เป็นลูกของแม่นี้
แม่ชื่ออะไรนะ
แม่ของเขาชื่อแม่สวยค่ะ
ชื่อแม่สวยนะครับ แล้วเจ้าแก้วเนี่ยเป็นลูกพ่อไหน
มันติดท้องมาค่ะ
ติดอ๋อ
เพราะว่าซื้อมาจากไอ้หนึ่งบางปูอะค่ะตัวเนี้ยใช่ค่ะ
ซื้อมาจาก ควายนาคาเฟ่เนาะ
ใช่ใช่ใช่มาจากคาเฟ่ ติดท้องมา
ลุกในลุกหน่อยเร็ว <laughs> โอ้โหเขานี่นวลเป็นเขาแก้วเลยนะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
มันไม่รู้เรื่อง
นี่นะครับนี่เขานี่ออกเป็นเผือกโอ้โห ถ้าล้างดีๆเนี่ยมัน
ใช่ไม่ได้ล้างนะคะ มันน่าจะขวบกว่าๆนี่ค่ะควายตัวเนี้ย
เห็นนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่เขาครับออก สีเผือกหมดเลยครับ แล้วก็จมูกก็เป็นสีเหมือนไม่มีกะเลยเนาะจมูกเนาะ
ค่ะ
นี่จมูกไม่มีกะนะครับแล้วก็เขานี่ออกนวลแก้วไปเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ชื่อเจ้าแก้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะเจ้าแก้วค่ะ
แล้วเล็บนะครับ เล็บก็ ออกสีนวลนะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตัวเนี้ย
32,000
32,000นะครับตอนนี้คือจับได้แล้ว
จับได้เลยค่ะ
จับได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบเผือกเป็นเพศผู้นะครับ
เพศผู้
อยากจะเอาไป <coughs> เอาไปเป็น
จับสัตว์ได้
จับสัตว์ได้หรือจะเอาไปเป็นพ่อคุมฝูงก็ได้เนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ย
ชอบสายเผือกก็ได้
คืออย่างนี้นะครับคือสังเกตที่เขา เผือกบางตัวที่ผมไปเห็นเนี่ยเขาเนี่ยก็ยัง เป็นสีดำหรือเป็นสีน้ำตาลค้ำอยู่แต่ตัวนี้เป็นเผือกนวลเลยนะครับ
ต้องล้างอีกหน่อยให้จะชัด
แล้วก็ มีขวัญอยู่ตรงนี้ขวัญหาบเงินหาบทองอยู่ตรงนี้นะครับ ขวัญก็เลยมานี่ตรงสะบักนี่ขวัญ อู่ข้าวอู่น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ควายตัวนี้เชื่องดี ไข่ก็ ค่อนข้างดีอยู่นะครับแต่โตขึ้นต้องรอดูช่วงที่เขาหย่อนลงมา เชื่องดีควายตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีควายอยู่ตรงนี้นะครับ อู่ข้าวอู่น้ำตัวนี้หาบเงินหาบทองอยู่นี่ อยู่ตรง โคนหัวมีตรงนี้นะครับทัดมาลาอยู่ตรงนี้มีครับ อยู่ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมครับในทัดมาลาอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ก็มีอยู่ตรงนี้ครับนี่ มีคนคู่เยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขวัญสองทางอยู่มีอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ท่านที่ชื่นชอบเรื่องขวัญนะครับ เจ้าแก้วนะครับตัวนี้ก็30,000เท่าไหร่นะ
32,000ค่ะ
32,000นะครับจับได้เลยนะครับผม แม่เขาก็คือตัวนี้นะครับแม่สูงเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ค่ะ แม่สูง139ค่ะ
แม่สูง139 นะครับ
เพิ่งลูกสองตัว
อันนี้น้องเขาไหมเนี่ย
น้องเขาค่ะ
ก็ได้มาสามตัวนี้เลย
ค่ะสามตัวนี่ค่ะ
เห็นไหมเขาแม่เขาก็ยังออกดำๆอยู่นะ
ค่ะและลูก
แต่ลูกนี่ออกใสเลยครับออกใสนวล เผือกเหมือนสีตัวเลยนี่ สนใจก็ ต่อรองราคาได้นะครับเจ้าแก้ว หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะที่
หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปเรามาดูตัวนี้เริ่มมาดูตัวนี้เลยครับทีนี้จะให้ท่านผู้ชมได้ชมแม่นะครับเพราะว่า
อันนี้สิงหาค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นแม่ที่ เป็นแม่บล็อกที่โอ้โห แม่นี่ชื่อแม่อะไรนะ
ออมสินค่ะตัวเนี้ย
แม่ออมสินนะครับแม่นี่ชื่อแม่ออมสิน
ค่ะ
แล้วลู
สิงหา
กสิงหาเป็นลูกของพ่อไหนครับ
เจ้ากล้องเหมือนกันนะคะหลานโชกุน
อ๋อโอ้โหแม่นี่ใหญ่
อันนี้ไปวันที่9นี่แล้วค่ะเดือนหน้า
ฮะเนี่ยนะ
ค่ะย้ายแล้วค่ะ วันที่9
ย้ายไปอยู่ที่ไหน
กรกฎาคม ไปอยู่ทางอีสานค่ะ
เหรอทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
ไปตัวเดียวค่ะ
อ๋อไปตัวเดียว
ค่ะที่คลิปที่แล้วที่มาถ่าย
ชื่ออะไรนะ
สิงหาค่ะ
นี่นะคลิปที่แล้วนะโอ้โหมีคนจองแล้วครับ
ค่ะ สิงหา
เจ้าสิงหาแล้วครับเจ้าซูโม่มีเจ้าของไปแล้ว โตแล้วครับแต่ว่า
อันนี้ย้ายก่อน
ยังกินนมอยู่ในท้องแม่มีไหม
มีค่ะ
โอ้ยังให้ลูกกินนมอยู่กี่เดือนแล้วครับในท้องแม่เนี่ย
ในท้อง3 เดือนค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อออมสิน
แม่ออมสินนะครับแม่ออมสินถ้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นนะครับ ว่าเจ้าสิงหาเนี่ยตัวเล็กๆอยู่ นะครับเราไปที่แม่นี้เลย แม่นี้ก็
แม่บัวงาม
แม่บัวงามเนาะ
ค่ะ
อยู่ในท้องมีไหมครับ
มีค่ะทับโชคอบตลิดไว้
ส่วนสูงเท่าไหร่
143เหมือนกันค่ะ
โอ้แม่นี้ยาวครับหลังตรงดิ่ง
เขามีเนี่ยลูกเขากับแม่เขาเป็นตัวเมียหมดเลยค่ะ2 ตัว
ลูกอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เป็นตัวเมียหมดเลย
ลูกเขา ตัวเมียทั้งคู่ค่ะ
ตัวนี้นะครับหนาครับหลังนี่เป็นแพรเลยแล้วก็ตะคุยหนาดี นะครับอยู่ในท้องทับอบตโชคของอบตฤทธิ์ไว้นะครับกี่เดือนแล้ว
โชคอบตลิดค่ะ น่าจะประมาณ 4-5 เดือนค่ะ
อ๋อ 4-5 เดือนแล้วนะครับ
4-5 เดือนใช่ค่ะ
ดูขานะครับนี่ ขาของควายเหล่านะครับจะเป็นลักษณะ <laughs> นี้แหละครับใหญ่ครับตีนโตเล็บสั้นนะครับ กีบหางแล้วก็จิกนี่อย่างนี้ คือให้ชมนะครับวันนี้ให้ชมแม่ไปก่อน วันนี้เราเปิดเฉพาะตะกอเป็นตะกอตัวผู้นะครับ นี่คือลูกของเขายืนอยู่นี่เนาะ
ลูกเขา ค่ะลูกเขา
1 2นี่ครับเป็นตัวเมียทั้งนั้นเลย
ตัวเมียทั้งคู่เลยค่ะ
ลูกต้นลูกพ่อไหนเนี่ย
ตัวนี้สายดาวค่ะพ่อเขาสายดาวแต่พ่อ
ดาว หลานดาวซีพีตัวนี้เนาะ
ใช่หลานดาวซีพีพ่อเขาขายไปอยู่ทางเชียงใหม่
สูงลอยครับแม่นี่สูงลอยชื่อแม่อะไร
ตัวนี้ไอ ขวัญเดือน
ขวัญเดือนนะครับขวัญเดือน สูงลอยดีหนาครับแม่นี้
140 แล้วค่ะเนี่ย ขวบกว่าๆ
ขวบกว่าเอง
ใช่ยังไม่ได้2 ขวบ 18 เดือนค่ะประมาณ18
โอ้
เดือน
ยังไงก็ปลาเข้า145แน่นอน
ค่ะตอนเนี้ย
คือกะไว้ที่นู่นนะสุดๆเลยนะ
ค่ะตอนนี้140แล้วค่ะ
ตอนนี้นะ
ค่ะ ลงวัดแล้วเลย 140
อ้าว 140แล้วครับปีกว่า
ยังไม่ได้ จับสัตว์เลย
<laughs> แม่ขวัญเดือนนะครับขวัญเดือนแล้วก็จะมี แม่นี้โอ้โหแม่นี่หนามากเลย
แม่บัวใหญ่อะ
แม่บัวใหญ่
เป็นแม่ซูโม่อะ
ที่เป็นแม่ซูโม่นะครับ
ใช่ที่ถ่าย
นี่ก็คือซูโม่
ใช่ค่ะ
นี่ครับแม่นี้ที่หันท้ายมานี่หนาครับหางยาว หางยาวมากเลยแล้วก็อ่างลึกท้ายหนานะครับแม่นี้ ชื่อแม่บัวใหญ่ครับ ไปเราอ้อมมาทางนี้เลยอ้อมมาทางนี้
มีตวงเนี่ยซื้อมาจากบิ๊กบัฟฟาโลเนี่ย
นี่นะ
ค่ะเจ้าตะวัน ครับจริงใหญ่หางนาค่ะมีใบ
ตัวนี้เรายังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดแต่ถ้าเกิดใครสนใจก็มาดู
เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
ได้ ชื่อเจ้าตะวันค่ะ
ชื่อเจ้าตะวันนะครับตอนนี้คือมาจากควายนาเนาะ
ค่ะ
ควายนาคาเฟ่นะครับพ่อคือ
ใหญ่ห้างนา
ใหญ่ห้างนานะครับ
ทับจริงเกิดจากการทับจริง
ตัวนี้ใหญ่ห้างนาทับจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้ใหญ่ห้างนาก็อยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สนใจก็คุยลังไม้ได้ใช่ไหม
หลังไม้ได้ค่ะ
ตัวนี้ชื่อเจ้าตะวันนะครับ
ตะวัน ได้ขวบเลยค่ะ
ควายดูโก้งเก้งควายตัวนี้สูงแน่ นะครับ คือใหญ่ห้างนาเนี่ยเขาเป็นควาย ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเป็นควายอัจฉริยะตัวหนึ่งก็คือ ตัวเขาก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ให้ลูกมาเนี่ยโหเกินตัวครับเกินตัว นี่ก็คือแม่อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยจำไม่ได้ละ
แม่มาด้วยค่ะ
แม่มารวยนะครับนี่ตัวนี้ลูกที่ว่าเหลืองๆนะครับเปิด
การสงกราน
ตัวนี้สูงเท่าไหร่นะ
แม่เขาสูง142อะค่ะ
142อยู่ในท้องมีของ มียัง
ยังไม่ได้ผสมเลยค่ะ
เหรอโอ้โหนี่ครับอ่าง
ยัง ไม่ได้ผสม
ยังไม่ได้ผสมยังว่างอยู่นะครับท้องว่างอยู่ แม่นี้
ค่ะกระทงค่ะตัวเนี้ย
แม่กระทง
กระทง
อายุเท่าไหร่เนี่ยแม่กระทงเนี่ย
ก็วันลอยกระทงปีนี้ก็3 ขวบอะค่ะ
3 ขวบทับหรือยังครับ
ใช่ ทับแล้วค่ะ
ทับพ่อไหนครับ
ทับไอ้เด่นนะเด่นทับทันนะของอบตหนาค่ะ
เด่นทับทันใหญ่ไหมสูงไหม
อ่า สูง160ได้ค่ะตอนนี้
เจ้าเด่นทับทันนะ
ใช่ค่ะใช่
เอ๊ะมันเคยได้ยินนะเด่นทับทัน
เคยไปถ่ายคลิปอะค่ะเคยไปถ่ายคลิปนะ
อยู่ที่
บ้านห้วยจ้างเลยค่ะแต่มันใหญ่
อ๋อ ของอบตวัฒนาใช่ไหม
อบตวัฒนาใช่ค่ะของอบตวัฒนา
ผมคุ้นๆเนี่ยครับอยู่ผมไปถ่ายคลิปครั้งหนึ่งเด่นทับทันนี่
ใช่
อยู่กับอบตวัฒนานี่ทับตัวนี้ไปแล้วกี่เดือนเนี่ย
ใช่ค่ะรู้สึกว่าจะ6 เดือน7 เดือนแล้วค่ะ6-7 เดือนแล้ว
โอ้ทับจริงนะครับทับจริง
ทับจริงค่ะ
แม่นี้สูงตอนนี้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ร้อยประมาณ140ตอนเนี้ย
เอาละแม่นี้
แม่ทองค่ะแม่ถุงทอง
แม่ถุงทองนะครับ
ค่ะ
ท้องอยู่ไหมครับเนี่ย
ทับแล้วค่ะ
ทับแล้ว
ทับเจ้าโชคอบตฤทธิ์เหมือนกัน
เหรอ
ค่ะ
สูงเท่าไหร่แม่เนี่ย
142 43อะค่ะขั้นนี้
142 43กี่เดือนแล้วครับทับจริงกี่เดือนแล้ว
ประมาณ3 เดือนนะคะประมาณ3 เดือนก็กว่า3
3 เดือน
เดือนครึ่งอะไรเงี้ย
ครับ โอ้อีกสักประมาณ สิ้นปีนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มเห็นลูกของเจ้าโชคอบตฤทธิ์แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
จะเริ่มเห็นว่าจะเป็นเพศผู้เพศเมียจะเริ่มออกมาแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะทับจริงนะครับอาจจะออกมาช้านิดนึงจะไม่เหมือน ผสมหลอดเนาะมันกระจายไปทั่วเนาะ
ใช่ แม่ตัวเนี้ยจะให้ลูกตัวเมียตลอดค่ะ
เนี่ยนะ
4 ตัวก็4 ปีค่ะตัวเมียตลอดใช่ค่ะแต่แม่ลูกเขาโดนย้ายไปแล้ว2
เหรอ
ตัว
เหรอตอนนี้เขามีลูกติดอยู่ตรงมีตัวไหนบ้าง
นี่ค่ะแต่อยู่ตรงกลาง
ที่นอนกลางนะ
ก้านกล้วยนะคะตัวเนี้ย
อันนี้ก็เป็นตัวเมียอีก
ตัวเมียค่ะ
ชื่อก้านกล้วย
ชื่อก้านกล้วย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะประมาณ4 เดือน5 เดือน5 เดือนน่าจะได้ค่ะ5 เดือน
อ๋อ ก็ยังไม่เปิดจอง
ยังค่ะยัง
<laughs> อันนี้ชื่อใช่ลูกเขาไหมเนี่ย
ใช่ค่ะกระทงก็ใช่
กระทงก็ใช่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่นะกระทงก็ใช่ของลูกแม่นี้นะครับนี่
ค่ะ
โอ้4 เดือน
กระทงก็ใช่
4 เดือนสูงขนาดนี้
น่าจะประมาณ4-5 เดือน
พ่อไหนนะเนี่ย
เหมือนกันค่ะเจ้าก้องหลานโชกุนค่ะ
เหมือนกันเลย อันนี้ลูกเจ้ากล้องเลยเนี่ย
ตัวเนี้ยไม่ใช่ลูกเจ้ากล้องตัวนั้นนะคะตัวนั้นลูกเจ้ากล้องใช่หลานโชกุนนะคะ
อ๋อตัวนั้นลูกเจ้ากล้องนะครับ ตอนนี้เจ้ากล้องไปอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้ว
เพชรบูรณ์ลมศักดิ์ค่ะ
ตอนนี้เจ้าของมาที่นี่นะครับ
เจ้าของมาดู
เดี๋ยวจะให้
ลูกค่ะ
พูดคุยกับเจ้าของนะครับที่เจ้ากล้องเอาไปอยู่ที่นู่นลุงเชิญทางนี้หน่อยครับ <coughs> วันนี้ลุงมาเยี่ยมชมนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มของอบตวันเพ็ญ
มาเยี่ยมชมมาดูลูกค่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงมาจากจังหวัด
มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เอามือลุง
อำเภอหล่มสักครับ
โอ้ลุงมาซื้อควายที่นี่ไป
ครับ
ซื้อตัวไหนไป
ตัวเจ้ากล้องเพชรทอง
โอ้เจ้ากล้อง
ครับ
เจ้ากล้องเพชรทอง
ครับ
ซื้อไปอยู่ที่นั่นนานยังครับลุง
วันที่1 กรกฎาคมนี้ก็ได้ปีแล้วครับ
แล้วไปอยู่ที่นู่นน่ะนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เจ้ากล้องอยู่นี่นะครับนี่คือลุงมีชื่อเล่นไหม
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบางนาครับ
ชื่อเล่นชื่อบางนานะครับ
ครับฟาร์
ลุงบางนาเนี่ย
มก็ฟาร์มลุงบางนา
ฟาร์ม
อ๋อลุงบางนา
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงบังนะครับบางนา
บาง
บางนากรุงเทพเลยนะ
ครับ ครับบางนาชลบุรีนั่นแหละ
<laughs> ลุงบางนานะครับซื้อเจ้ากล้องจากที่นี่ไปอยู่ที่นู่นปีหนึ่งแล้ววันนี้ลุงกลับมา มาเยี่ยมที่ฟาร์ม
ครับ
จะมากะว่าจะมา
ดูลูกเขา
อ๋อ เอาละลุง
ว่ามันเหมือนพ่อมันไหม
เหรอชอบไหมเจ้ากล้องเอาไปแล้วชอบไหม
ชอบครับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่
150 กว่านี่แหละ
เหรอ
ฟันคู่สองเพิ่งขึ้นยังไม่สุด
อยู่ อ๋ออยู่ ตำบลอะไรนะ
ตำบลน้ำเฮียครับ
ตำบลน้ำอะไรนะ
น้ำเฮีย
น้ำเฮีย
ครับ
อำเภ
อำเภอหล่มสัก
อหล่มสักเนาะ
เพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
ถ้า พี่น้องอยากจะเอาไปทับจริงล่ะได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ บอกราคาได้ไหมทับครั้งเท่าไหร่
ตัวละ 2,000 ครับ
ครั้งละ
ครับ
คือแบบไหนครับกี่ครั้ง 2,000 เนี่ย
ก็3 ครั้งถ้าไม่ติดก็
ค่อยมาเริ่มกันใหม่
ครับ
3 ครั้งไม่ติดก็ค่อยรอกันใหม่ก็รอบใหม่ก็จ่าย 2,000 2,000 อีก
ครับ
โอเคนะครับ3 ครั้งนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าไม่ติดค่อยว่ากันใหม่จ่ายใหม่เนาะ
ครับ
ถ้าติดก็นั่นแหละรับประกัน3 ครั้งนะครับ
ครับ
เจ้ากล้องของลุงบางนาเนาะ
ครับ
โอ้วันนี้ไม่ได้มาเจอ วันนั้นผมมาถ่ายผมก็ได้ยินอบต.วันเพ็ญบอกว่า จะไปอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับวันนี้เราสรุปว่าเราเปิดเจ้าแก้วเนาะ
เจ้าแก้วค่ะ
เจ้าแก้ว30,000เท่าไหร่นะ32,000นะครับเป็นเพศเป็นเผือกแล้วก็เจ้าอะไรอีก
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือ เจ้า
เพชร
เจ้าเพชรนะครับเท่าไหร่นะ
42,000
42,000นะครับ แล้วก็มี
อันนั้นเปิดจองลูก
เปิดจองลูกนะครับตัวเหลืองๆนู่นนะครับนอนอยู่นู่น
สงกรานต์
สงกรานต์นะครับ10 เดือนนะครับอายุ10 เดือนนี้จับได้เลยนะครับเปิดไว้ที่
70,000
70,000นะครับเป็นเพศผู้นะครับผม เอาละท่านผู้ชมครับฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับก็ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ราคาควายน่าสนใจมากนะครับหน้าฝนนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับลุงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ